สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมาแล้วครับกับลุงโบ้ channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้องวันนี้ลุงโบพาพ่อแม่พี่น้องมากิน จุครับพี่น้อง สามสิบกีบมีตับเนาะครับพี่น้องเนาะแล้วก็มีคะน้าแล้วก็มีไข่หลังครับพี่น้อง พร้อมกับแจ่วเพี้ยขมๆครับพี่น้อง ขมๆเลยครับพี่น้อง ผักแกมเขาก็มี ยอดมะระเนาะครับพี่น้อง หมากไอ้หน่วยมันบ่ได้มาครับพี่น้อง ได้ยอดมาแทนครับมีสลัดแล้วก็มี หมาก ลิ้นไหม้หรือว่าลิ้นฟ้าเนาะครับพี่น้องเนาะ พร้อมกับผักกาดหินครับพี่น้องมาเป็นกำครับพี่น้อง ลุงโบ ต้องขอโทษขออภัยเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับพ่อพ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบครับ <laughs> มี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าให้ลุงโบว่าจุใส่ให้เบิ่งดูครับว่าว่าซั่นพี่น้องแต่ว่าลุงโบไปแล้ว หายากครับพี่น้องใส่อ่อนหายากแห้งก็เลยได้มา เป็นเครื่องในแทนเนาะครับพี่น้องเนาะ มอบให้ที่ว่าพ่อแม่พี่น้องว่าให้ลุงโบจุใส่เนาะครับพี่น้องเนาะ หายากแห้งครับพี่น้องแถวบ้านลุงโบบ่ค่อยมีครับ อ่ะ เอาแบบหั่นคาเขียงเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อครับ ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง โอ้ย <laughs> น้ำลายเหี่ยเลยพี่น้องเอ้ย หั่นไปนำกินไปนำครับพี่น้องนี่ครับ ตับก็สดๆครับพี่น้องตับตับย่อนพร้อมครับพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวลุงโบลองเอาอัน คะน้ามานำเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับหั่นไปนำกินไปพร้อม สไตล์ลุงโบครับพี่น้อง อืม ขออนุญาตบาดคำครับพี่น้อง เอา เป็นตับย่อนพอดีพี่น้อง สดเลย อืม เป็นเมนูประจำช่องเนาะครับเนาะ พี่น้อง บ่ว่ากันเด้อครับ อืม หวานจ่วยครับพี่น้อง บ่ถนัดคือ <coughs> สดเอานะครับพี่น้องเนาะ อืม ขออนุญาตประคำครับครับพี่น้อง เดี๋ยวหั่น <coughs> สามสิบกีบเบิ่งก่อนครับพี่น้อง นี่ จุคาเขียงมันต้องแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ หั่นไปนำกินไปพร้อมเนาะครับพี่น้อง ได้อรรถรสครับ นี่ครับ ตับสดๆ หั่นเลยครับ จ่วยเข้าไป <coughs> นี่ครับ ไข่หลังใส่เข้าไปครับพี่น้อง นี่ อืม บ่ผิดหวังดอกพี่น้องเอ้ย อืม หั่นเลยครับพี่น้อง <coughs> ผ้าขี้ริ้วพื้นใหญ่ๆเอา สามคำพอครับพี่น้องสำหรับลุงโบ้ครับ นี่ครับ อืม ปาด ขออนุญาตบาดคำเนาะครับพี่น้องเนาะ ปาด ถึงเผ็ดถึงแซ่บครับพี่น้อง <coughs> อืม